สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยครับ
โปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี บ้านใหม่ เป็นขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ สี่ศูนย์หนึ่ง ต้นทางจากสถานีลพบุรี ปลายทางสถานี พิษณุโลก ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้บนชานชาลาที่
คลิปนี้เกิดจากความบังเอิญเนื่องจากผมจะต้องเดินทางไปจุดอื่นนะครับ
หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
ไปที่อื่นเนาะ แล้วผมก็คือมาจอดรอเผื่อจะเจอขบวนสักขบวนนึงนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เนาะ ก็ เป็นอย่างที่คิดครับ มาก็ได้เจอกับขบวนรถไฟพอดี ขบวนรถท้องถิ่นมาแล้วนะครับ
โปรดทราบ ที่นี่สถานี บ้านใหม่ ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ขบวนรถไฟให้อาณัติสัญญาณเตรียมตัวออกเดินทางแล้วนะครับผม เมื่อออกจากสถานีรถไฟบ้านใหม่สถานีต่อไปก็คือสถานีบึงพระและสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกเป็นลำดับต่อไปครับผม ผมก็เคยมาที่สถานีรถไฟบ้านใหม่หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ครั้งเนี้ยได้เจอขบวนรถไฟเสียทีนะครับ เพราะว่ามาถ่ายหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่เจอกับขบวนรถไฟนั่นเองครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปหน้าผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องขวัญทราเวลแมนด้วยนะครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย